ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับเราเนี่ยได้มาอยู่ในช่อง Dino CH นั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราเนี่ยได้มาอยู่ใน map kaiju univese นะครับผม เออใช่ผมลืมบอกไปเลยว่าเป็นข่าวดีก็คือ kaiju univese กลับมาแล้ว แต่ ผมอัดอีกทีนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้อัดไปแล้วนะแต่ผมเนี่ยลืมเปิดใหม่ก็เลย ไม่มีเสียงนะครับผม ไม่มีเสียงผมเลยมีแต่เสียงเกม โอเค แล้วตอนนี้นะครับ ใน kaiju univese เนี่ยมันได้แบบ remodel ใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย kaiju univese เนี่ยมันยังมีแค่9ตัวนะครับผม ซึ่งถ้าถามว่าถ้าถามผมว่า แล้วมันจะกลับมาไหมที่เหลือ กลับมาแน่นอนครับ แต่เขาเนี่ยต้อง remodel นะครับผม ซึ่งผมเนี่ยได้ซื้อ game pass คูณ2ไปใช่ไหมผมมัน game pass คูณ2ของผมเนี่ยมันก็ยังอยู่นะครับผม ไม่เชื่อใช่ไหมครับผมเดี๋ยวผมเอาให้ดูเลย อยู่ไหนวะเนี่ย นี่นะครับ game pass ไออันนี้ของผมเนี่ยยังอยู่ใช่ไหม โอเคนะครับ game pass ของผมเนี่ยยังอยู่นะครับผม ซึ่งตอนเนี้ยไอ game pass ไอมันยังมีแค่3 game pass อยู่นะครับผม มีแค่ game pass free cam แล้วก็ recolor นะครับ ถ้าเกิดเราตัดอันนี้ออกไปเนี่ยเพราะว่ามันซื้อไม่ได้แล้วนะครับผม ก็คือจะเหลือแค่2อันนี้นะครับผมที่ซื้อได้อยู่ตอนนี้นะครับ โอเคแล้วเราเนี่ยจะไปดูตัว map กันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยนะครับผม เออ และจริงๆด้วยมันมี map เนี่ยมันมีหลายที่มากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น อันนี้นะครับ มันเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็จำชื่อมัน ไม่ได้นะครับผมอิสลาอะไรสักอย่างเลยครับ แต่ว่าโพรเมเทียกับฟลอริดาโตเกียวนะครับยังอยู่นะครับผม และอันนี้เนี่ยก็คือเป็น ทางด้านของเกาะนี้ครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้เบิร์ดเบิร์ดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ อันนี้นะครับก็คืออาร์กติกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม และตรงนี้ครับเกาะจากเกาะกะโหลกนะครับกลายเป็น Pirate Island นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคงั้นเราเนี่ยจะไปเกิดตรง โปรเมเทียนะครับผม เออ แล้วก็จริงด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยได้อัปเดตเสียงเกมเสียงเพลงมาด้วยนะครับผม เมื่อกี้ทุกคนไม่ได้ยินใช่ไหม ใช่ไหม โอเคแล้วผมเนี่ยก็ได้เจอเป้าหมายแล้วครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยมัน remodel นะครับไอตัวนี้เนี่ยเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเมกาลอนนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เขา remodel มานะครับผม เดี๋ยวผมจะลองไป fight กับเขานะครับ ว้าว ว้าว ผมว่าผมบู๊มันคงจะมีตัวมาเสือกแน่เลยครับ ผมว่าผมปล่อยให้เขาไปก่อน โอ้ยโอ้ ชิบหายแล้ว God damn you ไอ้ชั่วไอ้เลว ไอ้ชั่วไอ้เลว เฮ้ยถ้าเกิดว่ากูไม่ได้แล้วกูฆ่ามึงได้ไปนานแล้วไอ้ชั่ว โอ้ God damn you เฮ้ยไอ้เวนไอ้เวนอะไรไฟลุกแล้วตัวเสือกก็มา เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่าซะเอง ก็อย่างที่เห็นไปนั่นแหละครับผม ก็คือผมเนี่ยจะมาบอกแค่นี้นะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะอ่านอะไรต่อแล้วนะครับผม โอเคถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าถามผมว่า เมื่อวาน ไม่ใช่ดิ คลิปที่แล้ว intro ผมหายไปไหนผมลืมใส่ intro ครับผม